202 อัลสตอมนะฮะ อีกหลายวันเลยกว่าเราจะเดินทาง อัลสตอม 4129 เมื่อวันที่ 9 ที่ผ่านมาเนี่ย เราก็เดินทางกับพี่อ้วนนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่ลงโปรดนั่ง
แล้ววันนั้นเนี่ย หัวรถจักรไปเสียที่บ้านหมอนะครับ ก็เลยออกมาตอนบ่าย 3 กว่านะฮะในวันนั้นถ้าใครได้ดูคลิป
ต่อ ส่วนไฟฟ้าชุมทางของทางนำลงและเครื่อง
หัวจากอัลสตอม 4411 ชำรุดนะครับ ที่บ้านหมอเมื่อวันที่
ขบวนรถที่เข้าเรียบชานชาลาสถานีสถานีเมืองทอง
9 ซึ่ง ตรงกับวันพุธที่ผ่านมาแล้วนี่เอง
เที่ยวล่องขบวนที่202ปลายทางสถานีกรุงเทพ
หรือไม่แน่นะครับ1 ธันวาเนี่ย อาจจะนั่งขบวนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับไม่แน่ ไม่แน่นะครับไม่แน่ รู้ว่าเผลอๆอาจจะเป็นรถเร็ว112นะครับในวันที่1 ธันวาคมนะฮะซึ่งจะตรงกับวันอาทิตย์ นะครับอีกเดือนหนึ่งนะครับ อีกเดือนหนึ่งที่เราจะเดินทางกัน ตอนนี้เล็งไว้2ขบวนระหว่างขบวนนี้202กัน112รอดูได้เลยนะฮะว่าขบวนไหนที่เราจะขึ้นกัน